สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับซุกฮิมฮี channel นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมไปดูเราไปตอดแหนะครับแหน้อยเขานะครับตอดแหเราไปทำเมนูนะครับเมนูอย่างนี้ติดตามเลยนะครับผม ไป จะได้ปลากี่ตัวนะครับ นี่รู้ ได้มานี่ตัวหนึ่งนะครับนี่ตอดคำหนึ่งนะ เอ๊ะปลาน้อยปลาเจเละ นี่ครับปลาน้อยนะครับ ใส่ข้อง ในข้องของเขานะครับ ปลา เป็นสัตว์น้ำนี่ตีได้ไหมได้กูยางนี่เอาหมดนะครับผม ขอเป็นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเนาะ โอ้สุดท้ายนะตรงนี้เนี่ยครับ โอ้โหสุดท้ายนะลูกพี่ โอ้นี่ นี่ตัวแล้วครับ ปลามือปลายนะครับ หนึ่งตัวครับผมโอ้ย ปลายวะ ปลารถกะ โอ้ยอะไรอ่ะโอ้อ่ะสองตัว โอ้โหเดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอ้โห สุดยอดครับผมสุดยอดได้หมดละ
โอ้โห
นี่นะครับตัวใหญ่ขนาดครับ2 กิโลปลาย มีตัวหนึ่ง
กินทั้งหมู่บ้านน่ะ
วันนี้นี่ตัวหนึ่งโอ้มีหลายเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เฮ้ย
ซอกหินนะ
ให้ปลาเดียวกันนะพี่ โอ้โอ้ โอ้ สร้างกระแสกัน ใส่ประมาณเดียวกันนะจ๊ะให้เป็นโพเมียกัน นี่นะครับ
อ่า
นะครับ
กินทั้งหมู่บ้านเลย
2 กิโลกว่า โอ้โหเนี่ย ที่ตรงนี้โอเคนะเนาะ
ซอกหินไงมันอยู่
ขึ้นมาดูมี ไม่มีแล้ว จะมีเปล่าว่า นี่ มีตัว
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
นี่นะครับ ปลาโทปลายนี่ เอาปลาฉลามเห็นแล้วเบ้ย ติดตั้งนอกห้อม นี่นะครับนี่5 โลปลาย
Oh no!
ไงจวง
โอ้อีกตัวนึงนะโอ้ตัวนี้ใหญ่ นี่นะครับนี่ตัวนึงนะครับนี่ ปอกกาแล้วนะครับ ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือซุกฮิมี channel นะครับผม โทษเนี่ยสุดยอดนะเนาะโอ้โหนี่ก็ กินนึ่งทั้งหมู่บ้านเลยตัวนี้นะ โอ้โหนี่นะครับ ไส้กำลังพองาม ไปต่อลูกพี่ สมุนไพรเนาะ มีเปล่าวะ มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มี โอ้ย ตรงนี้ที่สวยเนี่ยทอดแหนะอยู่ตรงนี้ โอ้ตรงนี้สุดยอดเลย คนละ ถ้ามีมันต้องมี ไม่มี นู่ไม่ได้วะ
โอ้
เกือบไป
ตายไม่ตายครับ
โอ้โห
อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่
ประมาณ3 โลครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ้าย
อ๋อ
ใหญ่มาก นี่นะครับ ตัวใหญ่มากครับ
3 โลกว่าตัวนี้
3 โลกว่ามะ อะไรนึงนะนี่ มีของวะ น่าจะมีแล้วมั้ง หายส่วน นี่ถ้าเป็นปลากดนี่อร่อยนะพี่นี่นะ เป็นปลากดนะ โอ้โหพี่ทราย ผมว่าปลากดต้องอยู่แถวเนี้ยนี่หนึ่งตัว โอ้ได้แล้วนะครับโอ้
ไอ้หยัง
ปลา ไอ้
<laughs>
สุดยอดครับผมน่าใส่ไป
จะเต็มข้องแล้วครับ
<laughs> เต็มถุง มีไหมมีไหม มีเปล่าวะ มีไหมมีไหม หมดยังวะ อะไรเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้สปริง เสร็จเล็ก จะดูนะครับจะมีไหมครับผม มีไหม ไม่มีครับผม อ่ะไปเลย ผมวิ่งมอง โอ้นี่ ได้ตัวหนึ่งครับ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร ปลายังเก่านะครับผม ปลาขาวนะครับ แน่
นี่โลหน่อยโลหน่อยโลนึง
โลหนึ่งเหรอโอ้โหน่ารักขนาดเลย โลหนึ่งใช่ไหม ได้ไหมเนี่ย มีไหมไม่มี หมีฮะ <laughs> ตัวนี้หมี
ทางโค้งน่าจะมีทางโค้ง โค้งในป่า
โอ้โหไม่เหมาะว่ะ อะไรเนี่ย
เนาะ
มีบ่ ไม่เจอเลย
นู่นนู่น
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ใจเย็น
น่าจะ5 โลกว่าตรงนั้นอ่ะ
นี่ไง มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้กี่โลนะ
ตัวนี้ประมาณ2 โล 2
2 โล 2โอ้โห สุดยอด ปลาอะไรไม่รู้2 โล 2อ่ะไปต่อ ยาวไปตัวนี้ถอดได้เป็นครึ่งโล
อ๋อ
ไปดู ดีมากมา โอเค โอ้ยเยี่ยมเลย โอ้โห
หน่อไม้
โอ้ โอ้ เป็น โอ้ทอดสายเลนรุ่น เป็นตอเลย เต็มตอนี่หนึ่งตัว ผมจะลากให้ดูนะพี่ มันจะได้กี่ตัว ดูนะครับคุณผู้ชม ดูนะ <laughs> ตัวเดียว
<laughs>
เอาแล้ววะคุมแล้ว นี่ครับนี่ได้ตัวหนึ่งนะครับ
เกือบตกเกือบตก นี่ นี่มีเสือด้วยนะนี่
ไหน
รอยเท้าเสือ
โอ้หมดไปเลย
ใช่ป่ะเนี่ย
อะคือ
ดูดิ ไป
นี่ผมว่าที่จริงตรงนี้เยอะนะ
อ่ะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะตอดขึ้นไปถึงสะพานนะครับว่า เรามาดูครับว่าปลานี่เขาจะได้นักนะครับผมได้นักก่อนนะครับเขาจะตอดขึ้นไปถึงสะพานตรงนี้นะครับ เริ่มจะหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ไปพี่ไปต่อ
มีเปล่ามีตรงนี้มีเปล่า
แต่เริ่มพุดแล้ว เริ่มพาลงวางแล้ว เอาแล้ววะ มีไหมเนี่ย ไม่มี มีแต่ก้อนหิน โอ้ดูดิแหวางแล้ว ไม่เลิกวาง อยู่ตรงนี้นี่ โอ้ย โอ้ปลาใหญ่ออกแล้วโอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่ออกไปแล้ว โอ้ยใหญ่ขนาดนั้น ตัวใหญ่มากออกไปแล้วรุดแล้วตัวใหญ่ เออเฮ้ยลุกไปแล้วน่าจะลุกไปแล้ว ใหญ่นะพี่ใหญ่ขนาดแล้ว ใหญ่มากผมออกไปแล้ว
อ้าวติดอยู่ในแหเปล่า
นี่ ดูดิ มีแต่ขี้โขงแล้ว สร้างสถานการณ์ก่อนนะ
สักตัว
ฮะ
ไม่มีสักตัว
มี
อ่ะไปพอ มันแห้ว
มี ดูแหขาดดิ <laughs> ยาวเลย มีสักตัวเลย มี
ตกหลุม
เห็นไหม
ตกหลุม
กิน จะมาละ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาจะเดินทางลงไปนะครับเดี๋ยวไปดูป่าว่าข้างหลังเขาจะได้นักนะครับ แล้วก็เมนูในวันนี้นะครับ จะ ทำเมนูอย่างนี้เดี๋ยวไปติดตาม ว่าจะ ได้ป่าไหมนะครับจะไปทำเมนูอย่างนะครับผมติดตามนะครับผม
50ประมาณ50 โล
โอเคครับเดี๋ยวเขาจะลงไปนะครับไป นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้ตึงปูตึงปลานะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเขาจะไปทำเมนูนะครับตอนนี้มาถึงที่รถนะครับผมบ้าเราบรรยากาศนะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ไปเราเดินทางกลับนะครับผม นี่นะครับเราได้ถึงขนาดนี้สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวเขาไปทำเมนูนะครับแกงครับเอาไปแกงหมดเลยครับ แกงเนื้อครับแกงเนื้อแกงเหมือน <laughs> ติดตามนะครับผมมีส่วนผสมอย่างบ้างครับไปนี่นะครับตอนนี้ปลาครับปูนะครับเขาได้แหมเรียบร้อยครับ ส่วนผสมจะมีนะครับรสดีนะครับแล้วก็ ไอ้กะปินะครับผมแล้วก็กระเทียมนะครับ มีมะเขือส้มแล้วก็โหระพา ตะไคร้นะครับผักชีนะครับแล้วก็พริกแต มีมะนาวแล้วก็ส้มปล่อยนะครับผมไป เดี๋ยวผมจะเริ่มตำพริกครับ นี่ครับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูครับพริกแตขาวนะครับ ใส่ไปนักๆนะครับ ถ้ายิงเส้นนักนะครับยิง รสชาติจิดจ้านนะครับผม กะปินะครับไป เดี๋ยวทำชำล้อน้ำพริกผมนะครับน้ำพริกสุดเด็ดนะครับ ใส่แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มตำแล้ว นะครับน้ำพริกเขาก็เรียบร้อยนะครับ ผมจะเน้นกะปินะครับเพราะกะปินี่ทำให้พริกแกงเขา น้ำแกงเขาหอมนะครับผม ตอนนี้กระทะเดือดเต็มตีละ ตามด้วยตะไคร้นะครับตะไคร้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ ตามด้วยมะเขือส้มนะครับมะเขือส้มหรือมะเขือเทศนะครับใส่ลงไปนะครับ รสดีครับ ปอแล้วครับ ตามด้วยหากผักชีนะครับใส่ไปเลยครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็เอาปลาที่เราตอดแหได้นะครับเทลงนะครับ ตึงปูตึงปลานะครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับหยอดส้มปล่อยนะครับนี่ใส่ไปเลย หยอดส้มปล่อยนะครับ ตามด้วยหัวละพานะครับโรยเลยครับ โอ้ยสุดยอดหอมครับเมนูนี้ครับ ตามด้วยผักชีนะครับผักชีใส่ลงไปเลยครับ ปอนะครับ ที่เหลือรอปดนะครับ รอน้ำมัน เดือดรอปลาสุกนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่น้ำมะนาวนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย บีบมะนาวใส่นะครับก็คือว่าจบเลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ น้ำมะนาวนะครับใส่ไปเลยครับ ต่อ นี่ครับเสร็จสมบูรณ์แบบครับเราจะปลดแล้วนะครับปิดแก๊สครับผม เดี๋ยวเราไปจิ้มครับฟิล์ม รสชาติฝีมือจะเป็นจะได้ครับสุดยอดขนาดไหนนะครับไป นี่นะครับตอนนี้ เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เราจะมาจิ้มดูนะครับว่ารสชาติเป็นจะได้นะครับ เหมาะ นี่ครับผมน้ำมะตูมครับ นี่ครับเนื้อปลาแน่นๆครับเนื้อปลา สุดยอดครับ เหมาะมากครับ ล้ำ นี่ครับเมนูของเขาครับ สุดยอดนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือซุกฮิมฮีด้วยนะครับผมนี่ นะครับผมเมนูของเขานะครับเดี๋ยวเราตอดแหมาเสร็จเรามาต้มนะครับต้มส้มนะครับนี่ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือซุกฮิมฮี channel ครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้สวัสดีครับผม